สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมอาจารย์ไก่นรันทา อดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับวันนี้มีโอกาสได้มาพบกับท่านผู้มีเกียรตินะครับวันนี้เป็นวันที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2563 นะครับซึ่งตรงกับวันจันทร์แรม 12 ค่ำเดือน 10 ปีชวดนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของคู่รักดารานะครับระหว่างคุณศรราม เทพพิทักษ์นะครับหรือคุณหนุ่มศรรามนะฮะและคุณติ๊ก บิ๊กบราเธอร์นะครับหรือคุณกนิษฐรินทร์ พัชรภักดีโชตินะครับ ตามคำแนะนำของ FC ผู้น่ารักนะครับ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยมีข่าวเลิกลานะครับกันเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับโดยมี <coughs> โซ่ทองคล้องใจนะครับคือน้องวีจิเทพพิทักษ์นะครับลูกสาวตัวน้อยนะครับ เรามาดูกันว่าเรื่องราวชีวิตของทั้งสองท่านเนี่ยจะดำเนิน ต่อไปเช่นไรนะครับก่อนอื่นเรามาดูประวัติความเป็นมาคร่าวๆกันนะครับ คุณศรราม เทพพิทักษ์นั้นหรือชื่อเล่นว่าหนุ่มนะฮะเกิดเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2516 นะครับที่กรุงเทพมหานครนะครับ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับเข้าสู่วงการตั้งแต่พ.ศ. 2535 จนถึงปัจจุบันนะฮะมีบิดาคือคุณชุมพรเทพพิทักษ์นะครับอดีตดาราผู้กำกับผู้ล่วงลับนะฮะสมรสและเลิกลากับคุณกนิษฐรินทร์ พัชรภักดีโชตินะครับหรือคุณติ๊ก บิ๊กบราเธอร์นะครับ ระหว่างพ.ศ. 2561 จนถึงพ.ศ. 2563 นะครับ อย่าขาดจากกันในปัจจุบันนะครับ มีบุตรสาวด้วยกันหนึ่งคนก็คือน้องวีจินะครับหรือน้องวีจิเทพพิทักษ์นะครับมีอาชีพ คุณศรรามนั้นมีหลายอาชีพนะครับทำอาชีพดารานักแสดงนายแบบนะครับพิธีกรแล้วก็เป็นนักร้องด้วยนะครับช่วงวัยรุ่นนั้นถือว่า ฮอตมากๆนะครับเป็นหนุ่มหล่อนะครับ คุณ ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์หรือคุณกนิษฐรินทร์ พัชรภักดีโชตินะครับเข้าสู่วงการจากการประกวดเกมเรียลิตี้โชว์นะครับหรือ Thailand Big Brother นะครับ เป็นแชมป์ในรายการเมื่อพ.ศ. 2549 นะครับเป็นนักแสดง แนวบู๊แอคชั่นนะครับเดิมมีชื่อก่อนเข้าวงการว่าอริสาสนธิรอดนะครับ เกิดเมื่อวันที่ 13 เมษายน 2526 นะครับ แต่งงานและหย่าขาดจากคุณศรราม เทพพิทักษ์เมื่อวันที่ 3 กันยายน พุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมานะครับ 10 กว่าวันที่ผ่านมานะฮะมาดู พื้นดวงชะตานะครับของคุณศรราม เทพพิทักษ์นั้นคุณศรรามเกิดวันที่ 22 สิงหาคม 2516 นะครับ ตรงกับวันพุธแรม 8 ค่ำเดือน 9 ปีฉลูนะครับปัจจุบันก็อายุ 47 ปี 22 วันนะฮะเพิ่งเลยวันเกิดมา 20 กว่าวันนะฮะลักษณะวันที่เกิดนั้นเป็นคนเกิดวันพุธก็เป็นคนพูดจาฉลาดปฏิภาณดีนะครับเจ้าความคิดนักคิดนักวางแผนเรียนรู้เร็วนะครับเอาตัวรอดได้มีอุบายปรับตัวเก่งเป็นตัวแทนเชื่อมประสานดีนะครับแล้วก็มีพรสวรรค์ในการพูดนะฮะเดือนเกิดนั้นมีดาวจันทร์กุมอยู่ก็เป็นคนจิตใจดีอ่อนโยนนะครับชอบช่วยเหลืออารมณ์อ่อนไหวขี้สงสารนะครับแล้วก็ชอบศิลปะแล้วคนที่มีดาวจันทร์กุมเดือนส่วนใหญ่นะครับจะมีลักษณะรูปร่างหน้าตาดีนะครับดึงดูดเพศตรงข้ามนะครับ เดือนและปีของคุณหนุ่มศรรามนั้นเป็นเลขดาวเป็นเลขดาวเดียวกันนะครับหมายความว่าจะมี character ที่มีความเชื่อมั่น ในตัวเองค่อนข้างจะสูงนะครับโดดเด่นในเรื่องงานมากนะครับเพราะว่าสุภะนั้นมี 11 ราชาโชคนะครับกัมมะนั้นมี 14 จักรพรรดินะครับแล้วก็ดาวศุกร์นั้นมีมหาอุดหมายความว่า มีลักษณะหัวก้าวหน้านะครับและจะเป็นมากกว่าศิลปินในอนาคตนะครับและมีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจนะได้ไม่ยากนะครับเป็นคนที่หาเงินเก่งนะครับเพราะกระดุมพระไปกระทบสุภะมี 11 ราชาโชคนะครับมีคนช่วยเหลือที่ดีนะฮะแล้วก็ ไปกระทบพระยังซึ่งแปลว่าความลงตัวนะครับมาดูเรื่องราวความรักและความเป็นคู่ครองนะครับดาวศุกร์ของคุณหนุ่มศรรามนั้นไปกระทบพยายะนะครับอันนี้ไม่ค่อยดีนะครับมีความบกพร่องในนั้นไปกระทบทาสาแปลว่าความเหนื่อยยากนะครับไปกระทบนาวังแปลว่าความพลัดพรากในอังควิชานะครับก็ถือว่าเรื่องความรักไม่ดีเท่าไหร่นะครับพันธุนั้นไปกระทบหินะ ก็แปลว่าความบกพร่องหรือความไม่ดีทั้งปวงนะครับแล้วไปมหาอุบาทอีกตัวหนึ่งก็แสดงว่าแหมมันเสียหายเรื่องครอบครัวเหลือเกินนะครับ มั่นคงคู่นั้นไปกระทบลาภะและไปกระทบหินะหมายความว่ามันมีความบกพร่องในความเป็นคู่แล้วก็ไปกระทบหินะนั้นแปลว่าความไม่สมบูรณ์นะครับเช่นเดียวกันปัตตนิคู่ครองไปกระทบทาสีนะครับทาสีนั้นแปลว่าความเหนื่อยยากนะครับหรือต้องต่อสู้ด้วยกันไปกระทบอุตสาหะอันนี้มีปัญหาแน่นะครับก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ในความเป็นคู่อีกนะฮะในดวงชะตานี้จะโดดเด่นเรื่องงานมากนะครับแต่ว่าบกพร่องในเรื่องของคู่ครองและความรักนะครับ มาดูในส่วนของคุณติ๊กบิ๊กบราเธอร์นะครับเกิดเมื่อวันที่ 13 เมษายน 2526 นะครับตรงกับวันพุธขึ้น 2 ค่ำเดือน 6 ปีกุนนะครับปัจจุบันก็อายุ 37 ปี 5 เดือนกับ 1 วันนะฮะลักษณะวันที่เกิดนะครับเกิดวันพุธลักษณะคล้ายๆคุณหนุ่มศรรามนะครับเกิดเดือนศุกร์นั้นเป็นคนที่รักความก้าวหน้านะครับเป็นคนทันสมัยชีวิตอิสระชอบสังคมนะครับเป็นคนเลือกใช้ของดีแต่งตัวดีนะครับดูดีมีเสน่ห์นะครับแล้วก็ใช้เงินมากนิดหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับศิลปะและการเงินนะครับลักษณะก็ดึงดูดเพศตรงข้ามเช่นเดียวกันนะครับในวัยเด็กเกิดมาไม่สมบูรณ์แน่เพราะว่าตานั้นกระทบอริตัวเองนั้นประสบความยากลำบากนะครับทาสีก็แปลว่าความเหนื่อยมีราหูเกาะด้วยนะครับแม้วัยเด็กนี่ค่อนข้างจะมีปัญหาแหละนะครับวิถีชีวิตต้องต่อสู้ดิ้นรนเพราะตนุมันไปกระทบนาวังนะครับไปกระทบสุภะมี 18 จักรพรรดินะครับมหาจักรพรรดินะฮะขอไปก็ถือว่าโดดเด่นในเรื่องของงานมากๆนะครับเป็นคนหากินเก่ง และเป็นคนขยันนะครับเพราะว่ากระดุมพระนั้นไปกระทบกัมมะสิทธิโชคด้วยมีคนคอยช่วยเหลือนะครับแล้วก็อยู่ฐาน18มหาจักรพรรดิเรื่องงานนี้ถือว่าใช้ได้นะครับโดดเด่นเรื่องงานมากๆเพราะว่าสุภะนั้นมี18มหาจักรพรรดิแล้วก็14อยู่ที่กัมมะหมายความว่า เป็นคนที่เรื่องงานนี้ จะหาได้ไม่ยากและงานค่อนข้างจะดีด้วยนะครับ มาดูในเรื่องของความรักและความเป็นคู่ครองนะครับดาวศุกร์นั้นไปกระทบตาสาแปลว่าความเหนื่อยยากนาวังนั้นแปลว่าความพลัดพรากนะครับแต่ว่าอยู่ฐาน18จากมหาจักรพรรดิก็พอไปวัดไปวานะฮะส่วนพันธุนั้นไปกระทบพยายะอันนี้ไม่ดีนะครับความมั่นคงของความเป็นคู่ แล้วก็มั่นคงคู่อีกจุดหนึ่งเป็นดาวอาทิตย์อันนี้เป็นดาวบาปเคราะห์นะครับถือว่าเสียหายเลยแหละนะครับแล้วก็โดยเฉพาะคนที่เป็นคนเกิดปีขาน ปีมะโรงปีกุนนะครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับให้ระวังเพราะว่าคนที่เกิด3ปีเนี้ยให้ระวังเรื่องคู่นะฮะและโดยเฉพาะคุณติ๊กนั้นไปเกิดรู้สึกว่าจะเป็นปีกุนนะฮะปัตตานีคู่ครองของ คุณติ๊กนั้นไปกระทบหินะนั้นแปลว่าความอาจจะต้องได้คู่ที่มีตำหนิแล้วมันไม่สมบูรณ์ในความเป็นคู่แล้วตกมรณะเนี่ยอันนี้อย่าล้างนะครับไม่ดีแน่แล้วก็ไปกระทบมหาอุบาทตัวหนึ่งด้วยโอ้โหอันนี้ถือว่าเสียหายมากๆนะครับ และที่สำคัญเนี่ยไปกระทบอุตสาหะในทางทักษะเรื่องคู่ครองของติ๊กนี่ถือว่าเสียหายมากนะดวงอย่างนี้นะครับไม่ควรจะแต่งงานนะครับและไม่ควรจะไปจดทะเบียนสมรสด้วยนะครับไม่ว่ากับใครก็ตามนะครับ มาดูสมพงษ์คู่กันนะครับ คุณศรรามนั้นเกิดวันพุธคุณติ๊กก็เกิดวันพุธนะครับลักษณะคล้ายๆกันนะครับแต่มีข้อแม้ว่านะครับ หากมีท่านใดท่านหนึ่งนะครับเกิดหลัง 16 นาฬิกาจนถึงตี 4ของเช้าวันพฤหัสเนี่ยอันนี้ให้ระวังถ้ามีท่านใดท่านหนึ่งเกิดเป็นพุธกลางคืนนะฮะอันนี้จะเป็นคู่ศัตรูทันทีนะครับคุณหนุ่มศรรามนั้นเกิดวันจันทร์นะครับโทษนะฮะดาวจันทร์กลุ่มนะครับคุณติ๊กดาวศุกร์อันนี้ก็เป็นคู่กลางๆนะครับไม่โดดเด่น แต่ก็ไม่เสียหายนะครับพันธุของคุณศรรามได้กระทบหินะแล้วไปกระทบมหาอุบาทอันนี้เสียหายเรื่องความเป็นครอบครัวนะครับพันธุคุณติ๊กนั้นไปกระทบพยายะมีความบกพร่องในนั้นนะครับส่วนลาภะมั่นคงคู่คุณศรรามนั้นเป็นดาว สุภเคราะห์นะครับเป็นดาวพฤหัสไม่เสียแต่ว่าไปกระทบหินะมีความบกพร่องนะครับส่วนคุณติ๊กนั้นเป็นดาวอาทิตย์เป็นดาวบาปเคราะห์และไปกระทบอุตสาหะด้วยเสียหายชัดเจนนะครับสรุปเรื่องราวความรักของคุณศรรามและคุณติ๊กบราเธอร์นะครับ หนึ่งนะครับในดวงชะตาของทั้งสองท่านเนี่ย จุดลงตัวในดวงเนี่ยถือว่ามีน้อยมากในเรื่องความเป็นคู่ครองนะครับทั้งสองท่านเนี่ยมีความบกพร่องในเรื่องของความรักและความเป็นคู่ทั้งสองคนเลยนะครับในดวงชะตาของทั้งสองท่านนี้นะครับ ไม่ควรจะจดทะเบียนสมรสกับใครทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะแต่งกับใครนะครับโอกาสที่ทั้งสองท่านนะครับ จะกลับมาคืนดีกันในตอนนี้นั้นถือว่าไม่มีเลยนะครับเพราะว่าการแก้ดวงชะตาโดยการจดทะเบียนหย่าของทั้งสองท่านในรอบแรกนั้น ไม่ควรจะจดทะเบียนใหม่นะครับและที่น่าเป็นห่วงนะครับในดวงชะตาของคุณติ๊กบิ๊กบราเธอร์นั้นเมื่ออายุเต็มนะครับ38คือย่าง39เนี่ย คือราวๆสักเมษายน 2564 ถึง เมษายน 2565 เนี่ย ให้ระวังนะครับถือว่าเป็นช่วงอันตรายมากๆนะครับถ้าแนะนำนะครับอยากให้ไปถือศีลสัก30 วันหลังวันเกิดนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับโทรมาคุยกันที่เบอร์โทรศัพท์ 081-1599996 นะครับเวลาก็ประมาณสัก 9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาของทุกวันนะครับค่าบูชาครูก็500 บาทต่อ 1 ดวงชะตานะครับเบอร์โทรและเบอร์ ID Line นั้นเป็นเบอร์เดียวกันนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการเรียนการลงทุนเพื่อนร่วมงานบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายนะครับสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านนะครับด้วยประสบการณ์ที่ผมอยู่ในวงการโหรมามากกว่า 20 ปีนะครับเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์นะครับแล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันจะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยนะครับเก็บเบอร์โทรศัพท์นี้ไว้นะครับในวันที่ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันนะครับติดต่อกันใน YouTube ใน LINE ใน Facebook ของในชื่อห้องโหรนาลันทานะครับใน Instagram ในชื่อของนาลันทา99นะครับข้อมูลที่ผมจะใช้ในการตรวจดวงชะตานั้นผมจะใช้อยู่ 5 อย่างนะครับ 1 คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับ 2 ถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้างนะครับ 3 ก็คือลายเซ็นถ้าไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลนะครับ 4 ก็คือรูปใบหน้านะครับ และ 5 ก็คือโบทศัพท์ที่ท่านใช้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับถือเป็นกำลังใจยิ่งในการทำงานนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับถ้าอยากให้วิเคราะห์ดวงชะตาท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปนะครับจะจัดให้เป็นลำดับนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ